สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์และที่สำคัญครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่สามนะครับบ้านเจ๊กแบ๊ตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดที่นี่ครับเจ้าของสวนทุเรียนนั้นเขาปลูกทุเรียนอายุหนึ่งปีแปดเดือนแล้วก็เริ่มต้นใช้ผลเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามดูกันเพราะเขาปลูกไปถึง หนึ่งพัน ต้นด้วยกัน และอีกแปลงหนึ่งครับ เป็นทุเรียนเรียกกันว่าทุเรียนสาวก็แทบจะพูดได้แต่อายุเขา เจ็ดแปด ปี ที่สำคัญอายุ เจ็ดแปด ปีนะครับเพิ่งมาเริ่มใช้สามเกลอที่สำคัญอีกครับปรากฏว่า ปลูกมาห้าปี ปล่อยเทวดาเลี้ยงปล่อยพระพิรุณให้น้ำ ไม่สนใจใยดีบอกผมว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติโถทั้งเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์และเจ้าของสวนแห่งนี้ครับสวัสดีครับสองท่านครับผม ครับ ท่านแรกแหมใส่เสื้อเวิลด์แพลนท์เลย เป็นที่ปรึกษาด้านการเกษตรรายงานตัวกับพี่น้องของเพื่อนการเกษตรด้วยครับ
ครับผมกมลชัยจำครับเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับอีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุกัญญาสายสังค่ะ อ่า ที่นี่คือสวนกำนัน สมคิดสายสัง ตำบลเกาะช้างใต้ค่ะ
อ๋อพี่สุกัญญาเป็นภรรยาของท่านกำนันสมคิดสายสัง
ค่ะ
แล้วก็ พี่กมลผมถามพี่กมลก่อนกันแล้วกันนะครับที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ทำไมถึงพาผมมาที่นี่ครับและมารู้จักที่นี่ได้อย่างไรครับ
ครับ อ่าคือ เราได้ข่าวมาจากทีมงานในโซน บนฝั่งครับ
ครับ
อ่าโซน ตราด
ครับ
แล้วก็เขาเป็นเพื่อนกันกับท่านกำนัน
อ๋อ
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าต้นทุเรียนเนี่ยเหลือง เอ่อต้นเหลืองไม่แตกยอด เอ่อไม่เติบโตเลยนะครับปลูกมาได้ประมาณเกือบปีแล้ว
ครับ ครับ
แต่ไม่มีการพัฒนาเลยแล้วก็ เริ่มอยากจะปลูกใหม่อยากจะถอนออกจะปลูกใหม่
อ๋อ
ครับแล้วพี่หนิวซึ่งอยู่ท่าโสมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันเขาก็เลยแนะนำว่าให้เอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาใช้เพื่อจะมาปรับสภาพดินมากระตุ้นหมวกรากเพื่อจะให้มันเติบโตสวยงามเหมือนที่เขาได้ใช้กันโซนท่าโสมตรงนั้นครับ
อ๋อ พี่สุกัญญาครับตอนที่เราเริ่มใช้สามเกลอเนี่ย กับแปลงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งมีทั้งหมดกี่ต้นครับ
อ่าห้าร้อยคู่ค่ะพันต้น
อ๋อนี่ปลูกเป็นคู่
ค่ะปลูกเป็นคู่
ปลูกเป็นคู่นะครับก็หมายความว่าทั้งหมดพันต้น
ค่ะ
มันห้าร้อยคู่
ค่ะ
ก็พันต้น ทำไมถึงปลูกเป็นคู่อย่างนี้ครับ
อ๋อคือที่ที่เราปลูกเป็นคู่เพราะว่าคือพื้นที่พื้นที่น้อยค่ะยี่สิบไร่ถ้าเราปลูกเดี่ยวมันจะได้แค่ห้าร้อยต้น ทีนี้ที่เราปลูกคู่เนี่ยเพราะว่าอ้าว เห็นเขาแนะนำมาว่าต้นนึงเนี่ยสมมุติว่าเราจะไว้สักสิบห้าต้น ถ้าเรา
สิบห้าลูก
อ่าสิบห้าลูกคือต้นเดียวเนี่ยถ้าเราไว้ทั้งหมดสามสิบลูกต้นจะโทรมแต่เราปลูกคู่เราไว้ต้นละสิบห้าก็ได้สามสิบเหมือนกัน
โอ้ ครับ
เผื่อตายต้นหนึ่งก็ยังเหลือต้นหนึ่ง
อ้าว
ค่ะ
นี่ถือเป็นแนวคิดนะครับของ คนที่นี่เลยใช่ไหมครับที่เกาะช้างใต้นี่นะ
ค่ะ คิดเองค่ะ
คิดกันเองเลยว่าถ้าอีกต้นหนึ่งมันตายก็ยังเหลืออีกต้นหนึ่ง
ค่ะ
ที่สำคัญ แบ่งครึ่งกันไม่เอาไว้สามสิบลูกเลยในต้นเดียว
ค่ะ
แบ่งกันคนละสิบห้าลูกสิบห้าผล
ค่ะ
ก็ถือว่ากลัวต้นโทรม
ค่ะหัวต้นโทรม
โอ้นี่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับที่อื่นเขาก็บอกว่ากันลมบ้างนะครับเผื่อไว้เอาไปเชื่อมต่อกันบ้างอะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็ถือว่าแนวคิดคนละแนวคิดแต่ทำแบบเดียวกันอ้าว พี่สุกัญญาครับตอนที่สวนเราปลูกมาเนี่ย แล้วเราถึงขั้นที่ว่าเมื่อกี้ท่านที่ปรึกษาบอกว่าถึงขั้นจะรื้อทิ้งเนี่ย ตอนนั้นน่ะเราปลูกได้อายุมันกี่ปีครับ
ก็ตอนนั้นก็ประมาณหกเจ็ดเดือน
หกเจ็ดเดือนลักษณะต้นมันเป็นยังไงครับ
มันเหลืองกำนันเขาก็งานเยอะ
ครับ
เขาก็มัวแต่วุ่นทำงานนอก
ครับ
พอมาดูสวนโอ้เหลืองเป็นพระทั้งสวนเลยอ่ะ
อ๋อ
ทีนี้ไอ้หนิวอ่ะเพื่อนกันเขาเรียนมาด้วยกันเขาก็เขาก็ให้มาแล้วแหละเอามาลองใช้ดูแต่กำนันเขาเป็นคนค่อนข้างเชื่อยากเขาไม่ค่อยเชื่ออะไรเขาเอามาวางเก็บไว้
อ๋อ
จนทุเรียนเขาเหลืองไปหมดเลยเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลย เออลองเอามาใช้ดูสิปรากฏว่าพ่นไปประมาณสามวัน
ครับ
มันเริ่มแตกเป็นใบอ่อนออกมาเลย
โอ้
เขาก็เออมันดีจริงเขาก็เลยใช้ต่างนั่นมาเลยเขาก็ทีนี้เขาก็ชวนเพื่อนไปทั่วเลยนะเพื่อนเขาก็เยอะอยู่
อ๋อ อ๋อ
เออของเขาดีจริงแล้วก็ถูก
อืม
อ่ะค่ะ
ครับหมายว่า
ก็เลยใช้มาจนปัจจุบันนะคะ
ใช้ปัจจุบันตอนนั้นก็หมายความว่าตอนที่เราใช้นะพอหกหกเดือนที่ปลูกมาได้หกเดือน
ค่ะ
แล้วก็ใช้ตั้งแต่หกเดือนนั้นมาเลยเหรอครับ
ใช้มาตลอด
จนมาถึงตอนนี้อายุปีแปดเดือนแล้ว
ค่ะ
ใช้มาตลอดเลย
ใช้ตลอด
โอ้แล้วสิ่งที่เห็นเมื่อกี้บอกไว้ชัดเจนมากนะครับอธิบายสั้นๆกระชับดีเหลือเกินแทบไม่ต้องว่าอะไรเลย ตอนนี้ เรายังใช้ต่อเนื่องอย่างไรครับ
ก็ใช้กำนันเขาก็จะพ่น สิบวันทุกสิบวัน
ทุกสิบวัน
สิบวันพ่นสิบวันพ่น
หมายถึงคู่หูนี่นะครับ
ค่ะคู่หูนี่แหละ
อัตราส่วนยังไงครับ
เขาก็ใช้ น้ำพันลิตรอะน้ำพันลิตรต่อหนึ่งชุด
ตอนหนึ่งชุดนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็พ่นสิบวันครั้งสิบวันครั้ง
สิบวันครั้ง
ปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรล่ะครับได้ใช้บ้างไหม
ค่ะ
ใช้ตอนมาอายุกี่เดือนครับ
อ่าหญิงก็หญิงเกษตรนี่ก็เริ่มใช้บ้างแต่ที่นี่เรายังคือเรายังศึกษาตรงนี้ยังยังไม่เข้าใจเท่าไหร่
ครับ
เราก็ยังที่แรกเราเราก็ยังไม่รู้เนาะแต่ตอนเนี้ยเรารู้แล้วเพราะเมื่อวานอะได้ไปฟังอาจารย์เขาบรรยายเราเข้าใจเรื่องหญิงเกษตรแล้ว
ครับ
ว่ามันดียังไงดีแบบไหน
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้จะเริ่มมาใช้จริงจัง
ค่ะใช่
กับที่แปลงนี้
ค่ะ
โอ้โหก็ถือว่าสรุปง่ายๆเลยเพราะมันเพิ่งเริ่มใช้ถูกไหมครับ
ค่ะซึ่ง
แล้ววิธีวิธีการจัดการสวนของเราเนี่ยเราใช้น้ำยังไงครับเพราะ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่เริ่มต้นมาดูแลอย่างจริงจัง
ค่ะ
ครับแล้วเราใช้วิธีการจัดน้ำดูแลการให้น้ำอย่างไรครับ
ก็เราก็ทำบ่อทำบ่อบ่อผ้าใบเก็บไว้บนเขา
อ๋อ
แล้วก็สระน้ำเราจะอยู่ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆเราก็ดึงน้ำจากสระขึ้นไปเก็บไว้บนเขาแล้วเราพอเวลาเราลดน้ำเราก็จะไม่เหนื่อยมากเราก็เดินเปิดก๊อกอย่างเดียวแล้วก็ประหยัดประหยัดต้นทุนประหยัดค่าไฟเราไม่ต้องเสียค่าไฟ
โอ้นี่
ใช้เครื่องสูบ
ครับเอาผมจะถามเรื่องนี้แหละครับว่าพอการจัดการเรื่องน้ำมันมีต้นทุน
ค่ะ
และการจัดการในอดีตอะต้นทุนของการใช้ในแปลงเนี้ยนะครับ เราใช้ยังไงครับหมายความว่าเราเคยใช้ใส่ ปุ๋ยใส่ยาเคมีอะไรไหมครับในการดูแลรักษาต้นเขาตอนที่เราหกเดือนที่มันเหลืองอะ
อ๋อไม่ได้ใส่เลยค่ะ
ไม่ได้ใส่เลย
ใส่ที่ที่แรกก็ใส่ ปุ๋ยเม็ดหกสามสามอย่างเดียว
อืม
เหรอฮะ
เพราะเราเราคือเราทำไม่เป็นนะว่าง่ายๆคือ
อืม
มือใหม่
โอ้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับว่ามือใหม่นะครับแล้วก็มือไปมือใหม่แต่ตั้งใจปลูกแล้วก็มี ต้นทุนในการที่จะมีที่มีสวนแล้วก็มีแนวคิดทั้งแบบที่เรียกกันว่าปลูกคู่เพื่อจะได้ลดนะครับเรื่องของการต้นโทรมรู้แค่นั้นเองว่าไม่ให้ต้นโทรมแต่ไม่รู้จะวิธีการทำผลผลิตยังไง
ค่ะ
ตอนนี้รู้หรือยังครับวิธี
รู้แล้วค่ะที่ที่แรกทีเดียวกำนันเขาก็ใครบอกอะไรดีเวลาเขาจะพ่นปุ๋ยเข้าข้างหนึ่งเขาจะหิวมาโพงแค่นี้
อืม
ถ้ากำนันไม่อยู่ไม่มีใครพ่นได้เพราะว่าใช้ไม่ถูก
อืม
ห้าอย่างหกอย่างอะไรเต็มไปหมดจนปัจจุบันเนี่ยเหลือคู่หูแค่นี้แหละ
ครับ
ใช้ใช้แค่สองตัว
คู่หู สองตัวนี้
ค่ะ
อย่างอื่นยังไม่ได้มีใช้อย่างอะไรเลย
ไม่เลย
ไอ้ไอ้พงนั่นคืออะไรฮะ
ไม่เอาแล้ว
ตะกร้าไม่เอาแล้วใส่มาเป็นตะกร้าเป็นหกเจ็ดอย่างไม่มีแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่มีแล้ว
และท่านพ่อพ่อกำนันสมคิดก็เป็นคนพ่นคนเดียวดูแลคนเดียวคนอื่นก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะเขาเป็นคนสั่งคนงานอย่างเดียว
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ก็ถือว่านี่เป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าใช้สามสามเกลอเลยก็ว่าได้เพราะ
ค่ะ
ใช่ครับ
สามเกลอกำลังจะนำมาใช้
ค่ะ
ใช่ครับ
ตอนแรกก็ยังงงๆอยู่
ค่ะค่ะ
ตอนนี้รู้แล้วว่ามันมีการปกป้องดูแลจุลินทรีย์เข้าไปทำหน้าที่ในการดูแลรากถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูทำให้เกิดการกระจายธาตุอาหารออกมาแต่ดินที่นี่ดูเป็นหินนะครับซึ่งก็หินเยอะด้วยเป็นดินภูเขาด้วยนะครับแร่ธาตุบางอย่างก็จะไม่ไม่สามารถคลายตัวออกมาได้แต่ถ้าใช้หญิงเกษตรต่อเนื่อง
ค่ะ
แร่ธาตุเหล่านี้ครับก็จะสามารถนำกลับไปใช้ในต้นทุเรียนทั้งสองต้นนั้นได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
แต่ที่เห็นข้างหลังนี่มีความภูมิใจพอใจหรือยัง
พอใจค่ะสวย
พอใจด้วย <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะครับท่านที่เคารพครับนี่คือแปลงนะครับ ห้า หนึ่งพันต้นสิ ห้าร้อยต้นน่ะเขามีขึ้นมาคู่กันเป็นพันต้นและพันต้นก็บอกว่าใช้เฉพาะคู่หูอย่างจริงจังนะครับเป็นระยะเวลาตั้งแต่หกเดือนเป็นต้นมาถูกไหมครับ
ค่ะ
จนขนาดนี้อายุหนึ่งปีแปดเดือนแล้วนะครับใช้มาต่อเนื่องก็ดูกันแล้วกันครับหนึ่งปีแปดเดือนขนาดนี้ เราขอไปดูอีกแปลงหนึ่ง
ค่ะ
ผมสัมภาษณ์ตรงนี้เลยเมื่อกี้เดินเข้าไปดูแล้วนะครับแล้วก็ไปสังเกตเห็นแล้ว
ค่ะ
อีกแปลงหนึ่งน่ะเห็นบอกว่า ปลูกมาแล้วแปดปี
ค่ะ
อายุทุเรียนแปดปีพันเหมือนกันใช่ไหมครับหมอนทอง
หมอนทองค่ะ
หมอนทองเหมือนกันนะครับแปดปี แปลงนั้นมีกี่ต้นครับ
แปลงนั้นปลูกไปร้อยต้น
ร้อยต้น
แต่ที่นี่ที่สมบูรณ์ประมาณ หกเจ็ดสิบเพราะว่าตายเราก็แซมตายเราก็แซมเพราะเราไม่ได้รดน้ำไงเพราะเราไม่มีน้ำรด เรากะว่าจะปลูกแบบโบราณคนโบราณเขาปลูกกันได้เราต้องปลูกได้ถึงเวลาแล้วมันไม่ใช่
อืม
แต่ที่นี่พอเห็นว่าเออมันมันสามปีผ่านมาแล้วมันคงไม่ตายแล้วแหละมันคงอยู่ได้ เราก็เลยทำเจาะบ่อแล้วทำถังเก็บน้ำก็คือเดินท่อเดินไหลใหม่เลยลดน้ำ
ครับ
ตอนนี้มีมีดอกเต็มเลย เพราะเราใช้คู่หูนี่แหละอย่างเดียวไม่ต้องอะไรเลย
อ่า โอ้โหท่านที่เคารพครับท่านคงเห็นภาพนะครับว่าทุเรียนอายุ เจ็ดแปด ปี นะครับสภาพนะครับผมพูดตรงๆนะครับว่าเหมือนกับทุเรียนอายุประมาณสามปี ถูกไหมครับ
ค่ะ
เหตุผลก็คือว่าพี่สุกัญญานะครับท่านปลูกด้วยวิธีการก็คือว่าอาศัยนะครับให้น้ำธรรมชาติแล้วก็คิดความคิดแบบดั้งเดิมอีกเหมือนกันครับว่า คนอื่นกับสมัยโบราณน่ะเขาปลูกแล้วเขาก็ปล่อยอย่างนี้ก็ยังอยู่ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยท่านก็มามองว่าอ้าวมันมีการตายเกิดขึ้นและที่สำคัญครับเมื่อมีการตายนะครับมันก็หมายความว่าปลูกไปก็สูญเสียพื้นที่เปล่าๆไม่ได้ผลผลิตถูกไหมครับตอนนั้นที่ท่านที่ปรึกษามาดูนะมันเป็นอย่างไรบ้างครับต้นนะ
ก็คือต้นมันไม่ ไม่เจริญตามอายุต้นมันค่อนข้างเล็กแล้วก็ ลำต้นก็เล็กครับแล้วก็กิ่งก้านก็เล็กมัน มันผิวมันเนียนเลยเหมือนผิวสาวผิวเด็กเลยอะ
อ๋อ
มันไม่มีการแตกไม่มีการขยายเลยไม่โตเลย
เมื่อก่อนตอนที่เราเรายังไม่ได้ไม่ได้ใช้คู่หูเนาะ
ครับ
มันก็ใบมันก็เล็กนะ
อืม
แต่พอเรามาใช้คู่หูเนี่ยใบมันจะใหญ่ใบจะหนาเวลาคนขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาจะเห็นค่ะโอ้โหกำนันเรียนกำนันสวยมากเลยใบอ่ะบอกกำนันบอกนี่แหละก็ใช้คู่หูตัวเดียวไม่ได้ใช้อะไรเลย
อืม
อ่า
ก็แค่นี้แหละ
ครับแล้วตอนนี้ผม
ก็สวยจริง
ผมเห็นต้นน่ะมันเริ่มขยายแล้วมันเริ่มเหมือนกับว่ามีอาการขยาย
ค่ะ
ครับ
ไออาการขยายของมันเนี่ยเราดูได้จากอะไรครับ
ดูดูจากลำต้นที่มันแตกแตกเป็นเป็นเป็นลายงาเป็นรอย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 ตามต้น
อืม อืม
โอ้
ค่ะ
อันนั้นคือเรารู้ว่าต้นมันขยายแล้ว
ค่ะค่ะขยาย
แล้วมันมีโรคมีภัยไข้เจ็บเข้ารบกวนไหม
มันก็ไม่มีนะเนี่ยเริ่มมีเหมือนเหมือนจะมีใบเหลืองอยู่สองต้นแต่เมื่อวานนะเราได้ไปฟังอาจารย์ได้บรรยายถึงเรื่องหญิงเกษตร
ครับ
กลับมาถึงเมื่อเช้ากำนันหวานเลย
หวานทิ้งเกษตรเลย
หวานเลย กันที่ว่าเดี๋ยวเผื่อมันจะลามไปมากกว่านั้น เพราะว่าเมื่อวานที่ได้ไปฟังมาเนาะ
ครับ
ว่าหญิงเกษตรมันดียังไง แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยต้องหญิงเกษตรอย่างเดียวแล้ว
ครับ อ่าแน่เอาอย่างนี้ครับ พอเรารู้แล้วเพิ่งเพิ่งมาบำรุงเมื่อไหร่ครับตอนอายุเขาเท่าไหร่นะตอนที่เจอคู่หูเนี่ย
ปีที่แล้วนี่เองที่ที่มาใช้แปลงเนี่ย
ใช่เพิ่ง เพิ่งเริ่มใช้ได้ประมาณ
ใช้แปลงนี่แล้วก็เริ่มเอาไปเอาไปลองเขาทุเรียนใหญ่เพราะว่าที่แรกเราไม่รู้ว่าคู่หูเนี่ยมันจะใช้กับทุเรียนใหญ่ได้
อ่า อ่า
อ๋อ
อ่าทีนี้เออพอมารู้แล้วโอ้ทีนี้เราก็เลยเอาคู่หูไปลงแปลงใหญ่ด้วยที่แรกเราเข้าใจว่าเป็นทุเรียนเล็กอย่างเดียวเพราะเราเรายังไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้
แปลง ครับแปลงใหญ่คือพี่สุเข้าไปสะสมอาหารครับ
แต่ตอนนี้รู้แล้ว ค่ะ
แล้วก็เริ่มทำเตรียมทำดอกอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ใช่
เลย
ตอนนั้นน่ะแปลงนั้นน่ะให้ผลผลิตมาแล้วกี่ครั้งครับอายุเจ็ดแปดปีเนี่ย
สองครั้งปีปีที่แล้วอ่ะก็มีดอกออกมารอบหนึ่ง
ปีที่แล้วครั้งหนึ่งแล้ว
ครั้งหนึ่งแล้ว
ตอนนั้นทำดอกยังไงครับ
ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเพราะว่าเราก็แค่หว่านปุ๋ยเร่งดอกธรรมดาแต่มันก็ออกเยอะมากแต่ว่ามันก็ร่วง <laughs> ฝนตกเป็นพอเป็นหางแย่ฝนทุ่มลงมามันก็ร่วงหมดเลยแต่มันจะร่วงเหมือนกันทุกที่
อืม อืม
แต่ว่าเราได้ยินมาว่าเขาบอกว่าคู่หูเนี่ยมันจะสามารถเป็นใบอ่อนเนี่ยทำให้แก่ได้
ใช่ครับ
อืม
เราก็เลยเออปีนี้เราต้องต้องเอาจริงแล้วแหละเพราะว่าถ้ามันเป็นใบอ่อนเราก็อัดคู่หูเข้าไป
อืม อืม
อืม
ค่ะให้มันแก่
โอ้
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เห็นแล้วมันเหมือนกับช่วงนี้กำลังเป็นเขาเรียกอะไรนะครับมันเหมือนออกมาเป็น
เป็นมะเขือพวง
เป็นมะเขือพวงแล้ว
ค่ะ
อ่า
โอ้โหเป็นมะเขือพวงนี่ก็แล้วนี่ไม่ไม่เห็นเมื่อกี้มีมีการมาแต่งเติ่งอะไรกันนิดหน่อยหรือเปล่า
ใช่ใช่แต่งดอกออกให้มันเหลือน้อยลง
อ๋อให้เหลือน้อยลง
ค่ะ
นี่เราก็ถือว่ากำหนดได้แล้ว
ค่ะ
แปลกกว่าปีที่แล้วมาหลังจากใช้คู่หูแปลกจากปีที่เราไม่ได้ใช้คู่หูมา
ก็ดีดีดีกว่ากันเยอะอะค่ะ
เหรอ แหมมันไม่รู้จะถามยังไงต่อนะครับพอบอกดีกว่ากันเยอะเนี่ยมันสรุปไปซะแล้ว
ค่ะ ก็ก็ดีจริงอะ
<laughs> ตอนนี้อยู่ในช่วงมะเขือพวงถูกไหมครับ
ค่ะมะเขือพวง
แล้วเราจะไว้เนี่ยต้นเขาอายุ เจ็ดแปด ปีเนี่ยจะเจ็ดจะเข้าแปดปีเนี่ย ตอนนี้เราจะไว้ต้นละเท่าไหร่กี่ลูกกี่ผลกัน ถ้าตามความคิดของเราเนี่ย
กำนันบอกจะไว้ต้นแค่สิบยี่สิบสิบลูกมันน้อยเกินไปหรือเปล่าเพราะมันดกเยอะ
อืม
แล้วต้นก็สวยด้วยอ่ะ
อืม
ในในมุมมองที่
ค่ะ
พี่หนูมาแนะนำเนี่ยนะครับพี่หนูได้แนะนำอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับการไว้ผลผลิต
ก็ก็คือพูดให้พี่สุกับกำนันท่านมั่นใจว่าการสะสมอาหารของชุกหัวมันดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เห็นได้จากต้นแล้วก็ใบแล้วพอ มันมีฟอร์มดอกอ่ะเราใช้เราใช้คู่หูเนี่ยแหละ
ครับ
ในการเปิดตาดอกด้วยครับดอกมันก็ออกมาแต่ทีเนี้ยต้องบอกว่า
อืม
ต้องบอกว่า การทำสารเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำนันได้ทำไปด้วยพร้อมกับการใช้คู่หูเปิดตาดอกเนี่ยก็ทำให้ดอกออกมาค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้ดอกยังสั้นอยู่เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าต้นไม่สมบูรณ์ด้วยหรือว่าสารมันหลุดด้วยเนี่ยก็เป็นไปได้แต่กำนันได้แต่งดอกแล้วแล้วเดี๋ยวจะใช้คู่หูฉีดเพื่อจะให้ยืดช่อดอกกันออกมาอีกทีหนึ่งครับ
ครับ อืม อืม อืม
ก็ พูดให้กำนัน ท่านมั่นใจอีกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนเนี้ย ท่านไปฟังมาเมื่อวานอย่างที่ว่าครับก็เอาปุ๋ยมาหว่านเลย
โอ้โห
เมื่อเช้าเห็นเลย
ตอนนี้ก็คือว่าพ่อกำนันสมคิดกับคุณแม่สุกัญญาเนี่ยนะครับ ได้มองเห็นความสำคัญว่าโรคใบเหลืองมาสองสามต้นแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมครับก็เลยมองเห็นว่าหญิงเกษตรนั้นที่จะไปปกป้องสร้างพื้นที่อาณาจักรนะครับในการที่ control ควบคุมนะครับจุลินทรีย์ที่มันเป็นตัวร้ายต่างๆเนี่ยก็ใช้หญิงเกษตรเข้าไปได้รับความรู้แล้วผมถามนิดนึง เมื่อก่อนนะเรานึกในใจว่าผมเห็นว่าความรู้ที่ว่าใช้กับทุเรียนเล็กอย่างเดียวนะไปได้ความคิดนี้มาจากไหนครับว่าคู่หูจะได้กับทุเรียนเล็กอย่างเดียว
ก็เราเราไม่รู้ไงเพราะว่า เราเราไม่รู้ว่า มันใช่กับใหญ่กับเล็กหรือใช่เป็นดอกเป็นลูกอะไรเงี้ย
อ๋อ
ทีนี้พอเราเป็นสมาชิกปุ๊บเขาก็เข้าไปในกลุ่มดึงเข้ากลุ่มที่นี่เราก็ไปเที่ยวดูใครเขาคุยอะไรกันสวนใครยังไงไงอะไรเราก็เข้าไปดูโอ้
อ๋อ
มันได้ทั้งดอกทั้งเปิดตาทั้งอะไรคือได้ได้ได้ครบครบทุกอย่าง
อ๋อ
อืม
นี่ครับคราวหนูครับพอพูดถึงว่าพอเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย
ครับ
ในกระบวนการของการที่เรื่องของ สามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยนะครับมันหมายความว่าลดต้นทุนเนี่ยถูกไหมครับเพราะทุนนี้ก็คือลดต้นทุนแล้วก็พอเรียกว่าใช้แล้วชอบแล้วบอกต่อเนี่ยพอเป็นสมาชิกเนี่ย
ครับ ครับ
มันยังไงคราวหนูช่วยอธิบายให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบในเรื่องส่วนตรงนี้ด้วยครับ
ครับคือ ชุดผลิตภัณฑ์ WorldPlant หรือว่าหญิงเกษตรก็ดีนะครับ
ครับ
ทางบริษัทเนี่ยจำหน่ายให้กับสมาชิกในราคาที่มาตรฐานเท่าเทียมกันอยู่แล้วแต่ว่าสมาชิกในแต่ละคนเนี่ยที่ซื้อสินค้าเนี่ยจะมีเงินปันผลคืนด้วยในแต่ละรอบในการสั่งซื้ออยู่
ครับ
ค่ะ
ที่ว่าซื้อมากซื้อน้อยเท่านั้นเองครับ
ครับ
ทีนี้ต้นทุนที่ลดลงทำให้สมาชิกรู้สึก เอ่อเหมือนได้อะไรกลับมาจากการซื้อและราคาที่ลดลงก็สามารถฉีดได้เต็มที่มากขึ้น
อ๋อ อืม
จากที่เฮ้ยตอนแรกรู้สึกแพงแต่พอได้เงินคืนเอ้าก็ไม่แพงนี่นะรวมยารายาแมลงแล้วโหถูกกว่า เดิมที่ใช้มาหลายๆอย่างนะ
ครับ
มันเหลือแค่นี้ขั้นตอนก็ง่าย ค่าแรงก็ ง่ายถูกลงด้วยเพราะว่าขั้นตอนมันน้อยลงก็ฉีดเต็มที่ตอนนี้ฉีดกันเต็มที่เลยครับในพื้นที่
ค่ะ
พี่สุเองก็ไปแนะนำคนในพื้นที่ครับ
อือฮึ
พอไปแนะนำก็มี
ค่ะ
ปันผลจากบริษัทเข้ามาด้วย
อ้าว
ก็เท่ากับว่าต้นทุนเรายิ่งต่ำลงอีก
อ๋อ
ค่ะ
นั่นนั่นคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับลดต้นทุนเมื่อรู้จักกันแล้วเมื่อบอกกันแล้วบอกต่อนะครับชอบ ใช้แล้วชอบอ่ะใช้แล้วดีอ่ะบอกต่อ
ค่ะ
กลับกลายเหมือนใช้ฟรีที่สำคัญครับพี่สุกัญญาพี่สุกัญญาเป็นคนที่มั่นใจหนักแน่นเพราะว่าเป็นภรรยาของท่านกำนันสมคิด
ค่ะ
ท่านกำนันก็จะออกไปดูแลลูกบ้าน
ค่ะ
ตอนนี้เราอยากจะให้ความมั่นใจกับลูกบ้านในเกาะช้างใต้เกาะช้างเหนือผู้ที่ปลูกทุเรียนทั่วประเทศอย่างไรครับในการที่ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับ
ค่ะก็อยากจะแนะนำให้สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็สั่งเองซื้อเองแล้วก็อยู่พอพอสั่งปุ๊บพออยู่ในกลุ่มเราจะศึกษาในกลุ่มไปว่าเออใครเขายังไงแล้วเราก็ถามเขาได้สงสัยทุเรียนป่วยทุเรียนอะไรและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลดต้นทุน แล้วคือคือเราในเมื่อเราทำสวนแล้วปุ๋ยอะยังไงเราต้องซื้อถามว่าถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกตรงนี้เราก็ต้องไปซื้อตามตลาดโดยที่เราไม่ได้อะไรกลับมาเลยแต่ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยคือหนึ่งเราได้เงินคืนเราสามารถใช้ของถูก แล้วก็ใช้ได้บ่อยถามว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยอย่างอื่นทั่วไปอ่ะมันแพงเกินไปแล้วก็บ่อยมันก็ไม่ไหวเพราะทุเรียนมันไม่มีผลผลิต แต่เมื่อไหร่มีผลผลิตเราถึงจะได้เงินตอนนี้ก็เถาดูแลกันสี่ปีห้าปีก็คือลงทุนอย่างเดียวเพราะเพราะคู่หูเนี่ยคือประหยัดที่สุดแล้วเท่าที่ว่ารู้จักมาแล้วก็ดีดีจริง เพื่อนเพื่อนกำนันเขาทุกคนคือยอมรับว่าเออดีจริง ค่ะ
ท่านที่เคารพครับ มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนไม่กล้าที่จะพูดอะไรเพิ่มเติมเพราะมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนั้นเป็นผู้ติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ ที่สำคัญครับผมขอบอกผมจะพูดคำว่าที่สำคัญก็เพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือเมื่อท่านรู้แล้วครับหัวไวใจสู้ อย่ามัวแต่เบิ่งตาลังเลอยู่เพราะวันนี้ชีวิตของท่านครับกำหนดเส้นทางได้เหมือนกับพี่พี่สุกัญญาบอกทุกท่านไปวันนี้เราทั้งสามก็ถือว่าได้มาเปิดประสบการณ์ กับผู้ที่เริ่มต้นใช้ แล้วก็ผู้ที่ให้เทวดาพระพิรุณเลี้ยงมาโดยตลอดรู้ว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับและเราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าไปติดตามมือใหม่ทั้งหลายตลอดจนมือเก่าที่กำลังหันมาสนใจสามเกลอวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้